ความขยันสู้พรสวรรค์ไม่ได้จริงหรือไม่ ในสังคมทุกวันนี้ความสำเร็จในชีวิตมักถูกมองว่าเกิดจากสองสิ่งหลักๆ คือพรสวรรค์และความขยัน แต่คำถามที่หลายคนยังสงสัยคือ ความขยันสู้พรสวรรค์ไม่ได้จริงหรือ ความคิดเห็นและประสบการณ์ของผู้คนต่างกันไป แต่ในบทความนี้เราจะมาลงลึกถึงปัจจัยที่เกี่ยวข้องและทำความเข้าใจว่าในสถานการณ์ใดความขยันอาจสู้พรสวรรค์ได้หรือไม่ พรสวรรค์คืออะไร พรสวรรค์ Talent คือความสามารถพิเศษหรือศักยภาพที่บุคคลมีอยู่ในตัวโดยธรรมชาติ ซึ่งทำให้เขาหรือเธอสามารถทำสิ่งหนึ่งได้ดีหรือโดดเด่นกว่าคนทั่วไป เช่นการมีความสามารถในการร้องเพลงการเล่นกีฬาการคิดเลขเร็วหรือการมีความคิดสร้างสรรค์สูง พรสวรรค์นี้เป็นสิ่งที่บางคนมีมาตั้งแต่เกิดทำให้พวกเขาสามารถพัฒนาความสามารถเหล่านี้ได้ง่ายและรวดเร็วกว่าคนอื่น ความขยันคืออะไร ความขยัน diligence คือการมีความมุ่งมั่นและความพยายามอย่างต่อเนื่องในการทำสิ่งหนึ่งให้สำเร็จ แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคหรือความยากลำบาก ความขยันไม่ได้เกิดจากความสามารถโดยธรรมชาติ แต่เป็นผลจากการฝึกฝนและการทำงานหนัก ความขยันต้องการความอดทนความตั้งใจและความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง การเปรียบเทียบระหว่างพรสวรรค์และความขยัน 1. การเริ่มต้นและความเร็วในการพัฒนา ผู้ที่มีพรสวรรค์มักจะเริ่มต้นด้วยความสามารถที่สูงกว่าคนทั่วไป และสามารถพัฒนาทักษะได้รวดเร็วกว่าเนื่องจากมีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้ว คนที่ขยันแม้จะไม่มีพรสวรรค์แต่พวกเขาสามารถพัฒนาทักษะได้อย่างต่อเนื่องด้วยความพยายามและการฝึกฝน ความก้าวหน้าอาจช้ากว่าแต่ยังคงสามารถบรรลุผลลัพธ์ที่ดีได้ 2. การเผชิญกับอุปสรรคและความยากลำบาก ผู้ที่มีพรสวรรค์อาจเผชิญกับอุปสรรคน้อยกว่าในช่วงแรก แต่เมื่อเจอกับความท้าทายที่ต้องใช้ความพยายามอย่างต่อเนื่อง พวกเขาอาจไม่คุ้นเคยกับการทำงานหนักและรู้สึกท้อแท้ได้ง่าย คนขยันมีความคุ้นเคยกับการเผชิญกับอุปสรรคและความยากลำบาก พวกเขามีความอดทนและความมุ่งมั่นในการก้าวข้ามปัญหา ทำให้สามารถพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่อง 3. ความยั่งยืนและความสำเร็จระยะยาว พรสวรรค์สามารถนำไปสู่ความสำเร็จได้รวดเร็ว แต่หากไม่มีการพัฒนาตนเองและความพยายามที่ต่อเนื่อง ความสำเร็จนั้นอาจไม่ยั่งยืน ความขยันและการทำงานหนักสามารถนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนได้เนื่องจากมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องและมีการปรับตัวกับสถานการณ์ต่าง ตัวอย่างของความสำเร็จจากพรสวรรค์และความขยัน ตัวอย่างของพรสวรรค์ 1. โมซาร์ท วูฟแกง อมาเดอัส โมซาร์ท โมซาร์ทเป็นนักดนตรีที่มีพรสวรรค์สูงสุดในประวัติศาสตร์ดนตรีคลาสสิกเขาสามารถแต่งเพลงและเล่นดนตรีได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่อายุยังน้อยพรสวรรค์ของเขาทำให้เขาเป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับอย่างรวดเร็ว 2. ไทเกอร์วูด ไทเกอร์วูดส์ ไทเกอร์วูดเป็นนักกอล์ฟที่มีพรสวรรค์ในการเล่นกอล์ฟมาตั้งแต่เด็กเขาได้รับการฝึกฝนและพัฒนาความสามารถจนกลายเป็นนักกอล์ฟที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ ตัวอย่างของความขยัน 1. โทมัส เอดิสัน ทอมัส เอดิสัน เอดิสันเป็นตัวอย่างของคนที่ไม่มีพรสวรรค์ทางการศึกษาแต่มีความขยันและมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเอง เขาทดลองและล้มเหลวหลายครั้งก่อนที่จะประดิษฐ์หลอดไฟฟ้าได้สำเร็จ 2. ไมเคิล จอร์แดน ไมเคิล จอร์แดน แม้ว่าไมเคิล จอร์แดนจะมีพรสวรรค์ในการเล่นบาสเกตบอล แต่ความสำเร็จของเขามาจากความขยันและการฝึกฝนอย่างหนัก จอร์แดนมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองทุกวันและไม่ยอมแพ้ต่อความล้มเหลว พรสวรรค์ความขยัน การรวมกันที่สมบูรณ์แบบ เราเห็นได้ว่าทั้งพรสวรรค์และความขยันมีบทบาทสำคัญในการสร้างความสำเร็จแต่การรวมกันของทั้งสองอย่างนี้จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด การพัฒนาพรสวรรค์ด้วยความขยัน 1. การฝึกฝนและพัฒนาทักษะ แม้ว่าคุณจะมีพรสวรรค์ แต่หากไม่มีการฝึกฝนและพัฒนาทักษะ พรสวรรค์นั้นอาจไม่สามารถนำไปสู่ความสำเร็จได้ ความขยันและการทำงานหนักจะช่วยให้คุณพัฒนาความสามารถที่มีอยู่ให้ดีขึ้น 2. การเผชิญกับความล้มเหลวและการเรียนรู้จากมัน ผู้ที่มีพรสวรรค์อาจเจอกับความล้มเหลวเมื่อเผชิญกับความท้าทายที่ต้องใช้ความพยายามอย่างต่อเนื่อง การขยันและการเรียนรู้จากความล้มเหลวจะช่วยให้คุณสามารถก้าวข้ามปัญหาและเติบโตได้ การเพิ่มโอกาสด้วยการพัฒนาความขยัน 1. การตั้งเป้าหมายและการวางแผน การขยันและการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณมีทิศทางในการทำงานและสามารถบรรลุเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. การพัฒนาทักษะที่จำเป็น ความขยันในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ จะช่วยเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จ แม้คุณจะไม่มีพรสวรรค์แต่การทำงานหนักและการเรียนรู้สามารถทำให้คุณเติบโตและมีความสามารถที่เทียบเท่ากับคนที่มีพรสวรรค์ได้ ความขยันสามารถสู้พรสวรรค์ได้หากคุณมีความมุ่งมั่นและการทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าพรสวรรค์จะเป็นข้อได้เปรียบที่ช่วยให้คุณสามารถเริ่มต้นและพัฒนาทักษะได้รวดเร็ว แต่หากไม่มีการฝึกฝนและการทำงานหนัก พรสวรรค์นั้นอาจไม่สามารถนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนได้ ในทางกลับกัน ความขยันและการทำงานหนักสามารถนำไปสู่ความสำเร็จได้ แม้คุณจะไม่มีพรสวรรค์ด้วยการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การพัฒนาทักษะที่จำเป็นและการเรียนรู้จากความล้มเหลว คุณสามารถบรรลุความสำเร็จได้ในระยะยาว ความสำเร็จที่ยั่งยืนมักเกิดจากการรวมกันของพรสวรรค์และความขยัน การมีความสามารถโดยธรรมชาติและการพัฒนาทักษะผ่านการทำงานหนักจะช่วยให้คุณสามารถก้าวข้ามอุปสรรคและประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างมั่นคง